ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านประธานสสรังสิมันต์โรมนะครับแล้วก็คณะนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน วันนี้นะครับก็นำหลักฐานของ ความเกี่ยวพันต่อเนื่อง นะครับในช่วงที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับสสชนภัทรนะครับที่เกี่ยวข้องกับเส้นเงินยาเสพติดแล้วก็เส้นเงินเว็บพนันออนไลน์นะครับซึ่งเส้นเงินเนี้ยนะครับมันเป็นเส้นเงินของจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราทำวันนี้นะครับเราอยากให้เป็นมาตรฐานของสังคมว่าการนำเงินเว็บพนันออนไลน์ก็ดีการนำเงินจากเส้นเงินยาเสพติดก็ดีเนี่ย มาจากเด็กเดินโพยเนี่ยนะครับแล้วมา ลงสมัครสสแล้วได้เป็นสสเนี่ยแล้วใช้เงินพวกนี้นะครับมาทำการเลือกตั้งเนี่ยอันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่เราทำให้เห็นว่า ในขณะนี้ประเทศไทย นะครับอยู่ในยุคที่จะย้อนกลับไป2499อันธพาลครองเมืองนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เป็น นักเรียนนิสิตนักศึกษาหรืออาชีวะที่ตีกันเหมือนเมื่อก่อนแต่ขณะนี้ นะครับกำลังนำเงินธุรกิจผิดกฎหมายพวกนี้นะครับทุกประเภทเนี่ยนะครับ มาใช้ในการเลือกตั้งมาใช้ในการสนับสนุนพรรคการเมือง นะครับแล้วก็สร้างตัวเองให้มีเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น